สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะอยู่กับช่องKuduroDPN นะครับผม ในคลิปนี้ผมจะทำการพูดในเรื่องของโปรเจกต์เกมใหม่ แล้วก็มาตอบคำถามที่หลายคนถามกันมากที่สุดก็คือ ผมจะหยุดทำเกม Blox Fruits แล้วเหรอ เผื่อบางคนถามนะฮะ ซึ่งเขาต้องการได้ยินคำตอบจากผมนะตอนนี้ผมจะตอบให้เลยนะครับ ผมนะฮะ หยุดทำเกม Blox Fruits ชั่วคราวนะครับผมนะ ซึ่งชั่วคราวนี้คือรอโปรเจกต์เกมใหม่ของผมเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำการกลับไปอัปเดตให้นะฮะ คือผมต้องการโฟกัสแค่เกมใดเกมหนึ่งก่อนนะ เพื่อที่ว่าจะไม่ให้งานมันเผานะครับ ถ้าเกิดจะให้ทำทั้งสองเกมนะฮะ เกมมันจะเผาทั้งสองเลยนะ ผมต้องการนะฮะทุ่มเทไปกับ เกมใดเกมหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ค่อย หันกลับมาอัปเดต Blox Fruits ให้ทีหลังนะครับ เพราะว่าหลังจากนั้นนะผมก็จะมีเวลาเต็มที่นะครับนะในการเพิ่มอีเวนต์หรือเพิ่มอะไรต่างๆ ให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะ ที่ผ่านมาใน Blox Fruits ตอนนี้นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ เพราะว่ามัวแต่ทำกับโปรเจกต์ใหม่อยู่นะครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาไปนั่งคิดนะว่าจะเอาอะไรเข้ามานะครับ ก็โปรดเข้าใจกันด้วยนะครับ อันนี้ผมจะต้องเอาเวลาไปทำโปรเจกต์เกมใหม่ก่อนนะ เราโปรเจกต์เกมนี้เสร็จก่อนนะ เดี๋ยวเราคุณอัปเดตให้นะครับ แล้วก็เผื่อคนถามโปรเจกต์เกมใหม่มันคือเกมอะไรนะครับ เผื่อคนถามนะครับ มันคือเกมแนว story เนื้อเรื่องเราสามารถเลือกฉากจบได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งหมด 4 คน gameplay มัน gameplay อะไรยังไง ผมจะบอก สั้นๆก่อนนะครับนะมันเป็นเกมแนวเนื้อเรื่อง เอาชีวิตรอด หาของหาน้ำหาอาวุธตีซอมบี้ แล้วก็เลือกฉากจบ แล้วก็เดินทาง ผมบอกแค่นี้ก่อนนะ gameplay นะครับ แต่ถามว่า story นี่มันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นเรื่องราวมากกว่านะ เรื่องราวก่อนที่มันจะเป็น โลกซอมบี้นะครับนะ มันจะมี story ของมันอยู่นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวของตัวละครของเราด้วยนะ ตัวละครของผู้เล่นนั่นแหละนะ ว่าทำไมเราถึงนะยังมีชีวิตอยู่รอดได้ และเรานะครับมีหน้าที่อะไรเราต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็จะมีฉากจบให้อยู่นะฮะ ตรงนี้เราก็ต้องตัดสินใจเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับต้องใช้เวลาทำค่อนข้างนานเลยนะ เพราะว่าตรงนี้จะต้องเก็บรายละเอียดเยอะเลยแหละนะ เพราะว่าจะทำให้มันออกมาดีนะครับผม แล้วก็เผื่อบางคนถามนะครับDiscord เกมกับอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วหรือยังนะครับมีแล้วนะ ส่วนดิสเกมนะผมจะแปะเอาไว้ตรง คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ตรงใต้คลิปด้วยนะเผื่อว่าบางคนกดตรงใต้คลิปไม่เจออะไรอย่างงี้นะครับนะก็จะแปะไว้ตรงคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็นะฮะเข้ามากันก่อนได้นะส่วนผมก็จะคอยอัปเดตนะฮะข่าวสารต่างๆนะว่าเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะในตัวเกมนะมีคอนเทนต์อะไรบ้างนะครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปฟังในเรื่องเกมคร่าวๆกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมไป
จุดเริ่มต้นของเรื่องหายนะครั้งใหญ่ที่ทำให้มันกลายเป็นวันสิ้นโลก แล้วไม่มีใครคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นจริง
そうかもな。
ก่อนที่เราจะเข้าในเรื่องหลักนะครับผมอยากจะให้คุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา ผมจะทำการเล่าเรื่องราวต่อแล้วนะ เรื่องราวในครั้งนี้นะครับนะจะต้องย้อนกลับไปในปี 2019 นะก่อนที่มันจะเป็นซะแบบนี้โลกของเรานะครับนะยังไม่เคยมีเชื้อไวรัสประหลาดอะไรเลยนะครับหลังจากที่มันเกิดเรื่องราวแปลกๆนะจากชายคนหนึ่งที่กินค้างคาวนะครับซึ่งค้างคาวนะเป็นสัตว์ชนิดที่มีเชื้อโรคสะสมเป็นจำนวนมากถ้าใครที่ไม่ได้ศึกษามาก่อนก็คงคิดว่ามันกินได้หมดถ้าเอาแต่ทำให้มันสุกแต่หารู้ไหมต่อให้มันสุกแล้วมันก็ยังมีเชื้อโรคอยู่เหมือนเดิมด้วยความที่ไม่รู้ก็มี content creator ไลฟ์สดกินค้างคาวโชว์เพื่อพิสูจน์ว่ามันไม่ได้อันตรายเลยกินค้างคาวกันนะวันแรกนะยังไม่มีอาการอะไรนะครับนะวันที่2นะครับนะเริ่มมีน้ำมูกไอเจ็บคอนะฮะก็คงคิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดากินยาเดี๋ยวก็หายดีนะครับแต่ว่าวันที่3ถัดมานะครับนะปวดหัวหนักมากไอมีเสมหะตลอดเวลาแน่นหน้าอกทุกครั้งที่หายใจเหนื่อยง่ายตอบสนองช้าและตาแดงเหมือนกูน
ฉันน่ะเป็นกูนยังไงล่ะ ฉันคือเคนคาเนกิ เอา เอา ฉันน่ะ เอา
ことけないことけないよ。
ก็ต้องขอเบรกกันสักแป๊บนะถ้าเกิดว่าจะให้ผมเล่าเนื้อเรื่องนะมันค่อนข้างยาวเลยแหละคือผมจะ ย่อนะเนื้อเรื่องให้มันเหลือสักครึ่งทางนะครับนะเอาเป็นว่ามันมีคนไปกินค้างคาวนะครับแล้วมันก็ติดเชื้อและเชื้อนี้มันก็สามารถแพร่กระจายด้วยระบบทางเดินหายใจจากนั้นนะครับคนที่ติดเชื้อเนี่ยมันก็ออกไปข้างนอกนะไปไล่ไอใส่คนไปทั่วนะครับจนมันเกิดติดลูกโซ่นะฮะติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองทั่วประเทศเลยนั่นเองทำให้รัฐบาลต้องออกคำสั่งทำให้ผู้คนที่ไม่ได้ติดเชื้อนะฮะอยู่ในบ้านไปเพื่อไม่ให้เชื้อมันระบาดหนักนะครับส่วนคนที่ติดเชื้อนะจะถูกนำตัวไปสถานที่นะเพื่อเข้ารับการรักษาแต่ก็มีข่าวลือว่าคนที่เข้าไปรักษานะครับไม่ได้กลับออกมาเลยไม่รู้เป็นหรือตายนะครับนะจนบ้านเมืองก็กลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับจบแล้วนะฮะในเรื่องไม่มีซอมบี้อะไรนั้นนะอายอนะครับนะยังไม่จบนะ เผื่อคนถามแล้วซอมบี้นะไอ้โรคระบาดซอมบี้มันมายังไง เห็นว่าพวกนั้นนะถูก จับไปรักษาหมดแล้วไม่ใช่หรอไม่ได้กลับออกมานะครับ เรื่องผ่านไป5ปีหลังจากที่ไวรัสนั้นได้หยุดตัวลงนะครับทุกคนในเมืองก็ใช้ชีวิตตามปกตินะครับส่วนคนที่ถูกนำไปรักษาได้ยินจากข่าวรัฐบาลว่าพวกเขานะฮะใกล้หายดีแล้วจากการรักษานะครับจะได้ออกมาใช้ชีวิตเร็วๆนี้จากนั้นรัฐบาลก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือให้ดูคนไข้ที่ถูกนำไปรักษาเลยเขาบอกแค่ว่าเป็นความลับนั่นเองเพราะที่เขาไม่พูดเพิ่มเติมอาจจะโดนกลุ่มวัยรุ่นนะฮะบุกรุกพื้นที่นะครับแล้วก็อาจจะเข้าไปทำให้เรื่องมันใหญ่โตนะครับเขาจึงปิดข่าวนี้นะครับนะปิดเอาไว้นะครับเลยไม่พูดนั่นเองแต่แน่นอนว่าพวกวัยรุ่นนะฮะก็อยากรู้อยากลองกันอยู่แล้วนะครับนะเลยทำคอนเทนต์นะฮะหาสถานที่ลับนะครับนะซึ่งสถานที่ลับนี้นะฮะเขาว่ากันว่านะฮะมันไม่มีใครออกมาเลย5ปีนะครับนะพวกไอ้ content creator พวกเนี้ยนะมันก็สงสัยเหลือเกินนะว่า ไอ้พวกนั้นนะมันตายกันแล้วหรือยังนะทำไมมันนานจังเลยนะแถมพวกข่าวกรองต่างๆเนี่ยมันก็ไม่บอกอะไรเลยนะครับจนนะฮะ เริ่มทำคลิปกันนะครับนะมีคนเริ่มก็ต้องมีคนตามถูกไหมมีคนเริ่มทำคลิปคนที่หนึ่งนะครับยอดวิวดีมากนะผลตอบรับดีนะครับนะคนอื่นก็ตามแห่กันมาทำคอนเทนต์นี้นะจนเกิดเป็นกระแสนะครับซึ่ง มันก็นะฮะ เป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะแต่ว่าก็ไม่พ้นนะฮะที่รัฐบาลจะมารู้เรื่องนี้นะครับแน่นอนว่ารัฐออกมานะฮะขู่นะครับนะใครที่ยังทำคอนเทนต์นี้นะจะถูกจับเข้าคุกนะครับนะมีหรอที่พวกนี้นะครับนะพวกทำคอนเทนต์เนี่ยมันจะกลัวนะครับเพราะว่ายอดวิวมันได้ดีมากนะฮะแน่นอนนะครับลุยกันต่อนะครับนะ หากันต่อนะครับนะว่าไอ้ นะที่จับตัวไปนะมันอยู่ที่ไหนนะครับนะไอ้พวก ไอ้ทำคลิปนะไอ้พวก content creator คนนี้นะก็ออกนะฮะเดินทางหาที่ลับกันนะครับเดินเข้าไปในป่าบ้างเดินเข้าไปนู่นนี่บ้างครับนะ จนกระทั่งนะครับนะมีคลิปหนึ่งที่คิดว่าเป็นสถานที่ลับนะหลุดออกมานะฮะมาทางโลกโซเชียลมีเดียนะครับผู้คนที่ได้เข้ามาดูวิดีโอนี้กันก็ต่างแสดงความคิดเห็นของตัวเองกันว่าทำไมสถานที่แบบนี้ต้องมีทหารเฝ้าด้วยและบางคนก็ว่าทำไมสถานที่นี้ดูแล้วเหมือนคุกเลยพาเขาไปรักษาไม่ใช่เหรอทำไมมันดูไม่น่าอยู่ล่ะ ไม่รู้ว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เรื่องต่อจากนี้นะอาจจะเป็นยังไงก็รอตัวเกมเปิดให้เล่นได้เลยนะครับผมเกมจะเป็นแนวเนื้อเรื่อง story ออกตะลุยนะครับผมนะหาน้ำหาอาหารนะครับมีให้เลือกฉากจบนะฮะตัวเกมนี้นะครับแน่นอนว่าทำออกมาให้มันน่าสนใจด้วยนะครับผมนะจะมีเนื้อเรื่องของ NPC มีเนื้อเรื่องของตัวละครเราด้วยนะ แล้วเกมผมนี้นะครับนะจะเปิดให้เล่นนะครับในเดือนหน้านะครับแล้วก็ในการเปิดนะฮะรอบแรกจะเป็นรอบ test ก่อนนะส่วนใครที่อยากจะเล่นนะครับนะก็ตีลงสมัครไว้ก่อนได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ